เพื่อนๆคะเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะโดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วนะคะว่าวันที่ 23 ตุลาคม 2568 จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการและจะมี 7 จังหวัดนะคะที่มีการคาดหมายว่าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ราวๆ 7-8 องศาเซลเซียสได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงรายนะคะน่านพะเยาเลยนครพนมและจังหวัดสกลนครค่ะอุณหภูมินะคะก็ถือว่าอาจจะลดต่ำลงนะคะมีอากาศหนาวจัดๆบ้างนะคะโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูส่วนกรุงเทพมหานครนะคะจะมีอากาศเย็นนะคะอุณหภูมิต่ำสุดที่มีการคาดหมายไว้จะอยู่ที่ 18-20 องศาเซลเซียสค่ะส่วนใครนะคะที่อยู่พื้นที่ทางภาคใต้ระยะนี้เฝ้าระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักคาดหมายว่าเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมนี้นะคะจะพบว่าแนวโน้มของภาคใต้มีความเสี่ยงฝนตกหนักอาจจะเกิดน้ำท่วมหลากได้นะคะส่วนพายุหมุนเขตร้อนก็อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังสำหรับฤดูหนาวปีนี้นะคะจะมีการสิ้นสุดฤดูหนาวนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และช่วงที่จะหนาวที่สุดนะคะจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงกลางเดือนมกราคมปีหน้าค่ะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ปุ๋ยด้วยนะคะ